หก ประโยชน์ของอาหารเช้าที่คุณควรรู้และควรรับประทานเป็นประจำ สวัสดีครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าอาหารเช้านั้นมีประโยชน์อย่างไรต่อสุขภาพ วันนี้เราจะมาบอกกันแบบเต็มๆครับ หนึ่ง ครับ ถ้าหากคุณรับประทานอาหารเช้าเป็นประจำ คุณสามารถช่วยป้องกันความเสี่ยงปัญหาสุขภาพเรื่องนิ่วได้ สอง ครับ สามารถช่วยแก้ไขปัญหาและควบคุมเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักตัวได้เมื่อคุณรับประทานอาหารเช้าเป็นประจำ สาม ครับ ช่วยพัฒนาสมองและสามารถช่วยเพิ่มความจำได้สำหรับคนที่รับประทานอาหารเช้าเป็นประจำ ผลงานวิจัยบอกว่าจะมีประสิทธิภาพในการจำมากยิ่งขึ้นเป็นสองเท่า สี่ ช่วยเสริมสร้างสุขภาพกล้ามเนื้อให้แข็งแรง สำหรับคนที่รับประทานอาหารเช้าเป็นประจำ สามารถช่วยเพิ่มทางด้านกำลังร่างกายได้มากยิ่งขึ้นเป็นสองเท่า ห้า สำหรับคนรับประทานอาหารเช้าเป็นประจำ สามารถช่วยบรรเทาและป้องกันความเสี่ยงเรื่องปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับหัวใจได้ครับ หก แก้ไขปัญหาสุขภาพทางด้านความดันและเบาหวานได้อย่างยอดเยี่ยม สำหรับผู้ที่รับประทานข้าวหรืออาหารเช้าเป็นประจำ สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้ด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ และพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปต่อไป ฝากกดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณครับ